เอาละค่ะ และตอนนี้นะคะทิพย์ก็อยู่ที่มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒประสานมิตรหรือว่ามสวนั่นเอง วันนี้นะคะทิพย์จะมาตามล่าหาหนุ่มสาวเพื่อที่จะมาพิสูจน์ความใสของใบหน้ากันค่ะ กับผลิตภัณฑ์ล้างหน้าจาก Lamone เพราะฉะนั้นอย่ารอช้ากันเลยดีกว่า เรามาดูกันค่ะว่าสาวๆหรือว่าหนุ่มๆที่มสวเนี่ยเขาจะหน้าใสขนาดไหนไปดูกันเลย เคยรู้หรือเปล่าว่าแลคโตบาซิลลัสเนี่ยทำสามารถมาใช้ล้างหน้าได้
หืมล้างหน้าได้ด้วยเหรอฮะ
ใช้ล้างหน้าได้ กล้าที่จะล้างหน้าให้เราดูหรือเปล่า
กล้าก็ได้ฮะ
หลังจากใช้ผลิตภัณฑ์ Lamone รู้สึกยังไงบ้าง
สดชื่นดีมากครับผม
หน้าใสขึ้นครับ
รู้หรือเปล่าว่าแลคโตบาซิลลัสเนี่ยใช้ล้างหน้าได้
ไม่เคยค่ะ
สาวๆ กล้าที่จะล้างหน้าโชว์เราหรือเปล่า ล้างหน้าเสร็จแล้วรู้สึกยังไงบ้างจ๊ะ
ผิวนุ่มขึ้นเยอะเลย
หน้าชุ่มชื้นขึ้นนะคะ
รู้หรือเปล่าว่าแลคโตบาซิลลัสใช้ล้างหน้าได้
อ๋อไม่รู้เลยค่ะ
กล้าที่จะล้างหน้าให้เราดูหรือเปล่ากล้าเปล่าเอาเพื่อนๆช่วยเชียร์หน่อย
ก็ได้
หลังใช้ Lamone รู้สึกยังไงบ้าง
สดชื่นมากๆเลยค่ะ
รู้สึกว่าหน้าแบบนิ่มขึ้นมาก
กล้าทดลองความใสแบบนี้เราก็มอบให้เลยค่ะ ผลิตภัณฑ์ล้างหน้าจาก Lamone ขอบคุณนะคะ Lamone